สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงยิ้มจิ้มบอลรองนะครับ กับวิเคราะห์บอลวันนี้ วิเคราะห์บอลรองบอลรองนะครับ ประจำวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม อ่ะเมื่อวานนี้ก็โอ้โหเละเทะเลยนะครับ โดนบาเยิร์นมิวนิกอัดเลเวอร์คูเซ่นไปสามเม็ดเลยนะครับ ลืมไปไม่ใช่บอลไม่ไม่ใช่บอลลีกนะครับ บอลถ้วย โอ้โห ประสบการณ์มันต่างกันเยอะนะครับ ทำให้บาเยิร์นมิวนิกนั้นอัดเละเทะตุ้มเป๊ะเลยสามประตูต่อศูนย์นะครับ เอาพลาดไปนะครับ วันนี้ก็มีมาฝากอีกนะ เป็นคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผม อีกคู่ระหว่างโมนะครับพบกับทางลิเกียวอร์ซอนะครับผม ราคาเปิดมาเป็นยังไงไปชมกันดีกว่าครับ ราคาเปิดมาเป็นปปทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เอ๊ะทั้งสองเลยราคาเลยนะครับ เก้าศูนย์เก้าห้านะครับ ถือว่าเป็นราคาน้ำที่สวยอยู่นะครับ บอลรองของเรา น่าจะเอาอยู่อีกแล้วนะครับ แล้วพอมาดูราคาพูนะครับ โอ้โห ชัดเจนขึ้นใหญ่ๆเลยนะครับ ไม่ถึงราคา ราคา X เนี่ยไม่ไม่ไม่ถึงมาตรฐานก็คือสามบาทสามสิบตังค์เลยนะครับ มีแค่สามสามบาทยี่สิบห้าตังค์เท่านั้น จบเสมอสูงมากนะครับคู่นี้ เปอร์เซ็นต์จบเสมอเนี่ยสูงจริงๆ อันนี้จะจะถึงสองบาทยี่สิบตังค์นี่สามบาทสามสิบตังค์คู่นี้เปอร์เซ็นต์จบเสมอสูงจริงๆนะครับ จัดไปที่รองไปที่ปปกันได้เลยนะครับเพราะเลยอาจจะมีพลิกสถานการณ์ที่เกมสเอาชนะได้ก็ได้นะครับแหมราคานี้เป็นใจให้กับบอลรองมากกว่านะครับผมน่าลองนะ เดี๋ยวไปดูสถิติที่เจอกันของทั้งสองทีมก็เจอกันทั้งหมดเนี่ยสี่ครั้งนะครับ โมชนะไปได้ไปสองครั้ง แล้วก็เสมอไปสองครั้งนะครับผม สองครั้งล่าสุดคอนเฟอเรนซ์ลีกล่าสุดก็เป็นโมชนะทั้งสองเกมเลยนะครับ สามสอง แล้วก็ สามศูนย์ นะครับผม ส่วนห้าเกมในบ้านของโม นะเป็นการชนะไปสองเกม เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองนะครับแพ้อาโปเอลนิโคเซียนะครับ ศูนย์หนึ่ง ชนะ มาลาตาโบเลซับนะครับ สี่สาม ถล่ม เอส เค เทปไปอีก หกศูนย์ นะครับแล้วก็แพ้แชมร็อกโรเวอร์ไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เสมอกับเรนเฮม เรนเฮมไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผม ส่วนนาริเกียวซอ นะครับก็เป็นการชนะซาเกบี้ลูบินไป สามศูนย์ นะครับแพ้เยกาเดนใน สามประตูต่อหนึ่ง เสมอกับ พีแอควิลิตนะครับ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ แพ้ พีแอควิลิตอีกนะครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้ทางด้านราดาเมียงราดอมนะครับ สามหนึ่ง เลยนะครับผม ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับลิเกียวอซอ แต่ก็ มีลุ้นนะครับเพราะว่าราคาน้ำเนี่ย มันเป็นใจมันเทใจไปให้กับทางด้านทีมเจ้าบ้านไอ้ทีมรองอย่าง ลิเกียวอซอมากกว่านะครับเพราะฉะนั้น ขอจิ้มรองแล้วกันนะครับใครจะไปต่อก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ เป็นสิทธิ์ของท่านเองนะครับผม ตรงนี้นะ ขอย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าให้รอนั่นลิเกียวซอที่ราคาปปนะครับ ใครเห็นตรงกันค่อยจิ้มนะครับใครเห็นต่างนั้นสวนไปได้เลยนะไม่ว่ากันนะครับ ชอบจัดขัดสวนอย่างที่บอกไว้ทุกครั้งนะครับส่วนวันนี้นะครับลุงยิ้มจิ้มบอลรองขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ